ดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มารายงานวิเคราะห์เจาะสถานการณ์ ที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่สะเทือนชายแดน แต่สะเทือนถึงการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชา เรื่องเกิดช่วงเย็นวันที่ 23 ก.ค. 2568 เวลาประมาณ 16:55 น.หน่วยลาดตระเวนพันร14 ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แถบ ห้วยบอน ช่องอานมม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เจอเข้ากับทุ่นระเบิดอีกลูก ตูม และจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญโคราช ขาขวาขาด นี่คือคนที่ 2 ที่เหยียบกับระเบิดในเวลาไม่กี่วัน บอกเลยครับ ครั้งนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน และตอนนี้รัฐบาลไทยไม่ทนอีกแล้วนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ออกมาแถลงของแรง หลังได้รับรายงานจากรมช.กลาโหมว่า รัฐบาลสั่งปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ทุกจุดตามข้อเสนอของกองทัพภาคที่ 2 นักท่องเที่ยวห้ามเข้าโดยเด็ดขาด และไทยจะลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตทันที วิธีลดระดับทูตคืออะไร เรียกตัวเอกอัครราชทูตไทยประจำพนมเปญกลับบ้าน ส่งทูตกัมพูชาประจำไทย กลับประเทศไปเลย คือนี่ไม่ใช่แค่โกรธครับ มันคือการส่งสารทางการทูตแบบตรงๆว่า ระเบิดลูกเดียวทำเสียศูนย์ ระเบิดซ้ำ ไทยจะไม่ทน นายภูมิธรรมยังเสริมว่า เรามีหลักฐานว่าระเบิดที่ระเบิดไม่ใช่ของเก่า เป็นระเบิดใหม่ เป็นพื้นที่ที่ไทยเคยเดินลาดตระเวนได้ปกติ และระเบิดเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องและเฉพาะเจาะจง กระทรวงการต่างประเทศได้รับคำสั่ง ให้ยื่นหนังสือประท้วงด่วนต่อรัฐบาลกัมพูชา และผ่านกลไกระหว่างประเทศ บทสรุป ตอนนี้ไทยตัดไฟแต่ต้นลม ปิดด่าน ล็อกแดน ส่งทูตกลับ ยื่นหนังสือประท้วง ทั้งหมดคือชุดหมากเต็มกระดานที่เรียกว่า ตอบโต้แบบสันติแต่ดุดัน และแน่นอนว่าไม่ได้จบง่ายๆ เพราะกองทัพไทยยังเตรียมแผนจักรพงศ์ภูวนาถพร้อม งัดท่ากัมพูชายังเล่นเกมแบบเดิม ทุกท่านครับ ชายแดนไม่เคยสงบจริง และความสัมพันธ์ก็ไม่ใช่ของสวยหรูเสมอไป วันนี้ไทยยืนหยัดไม่ใช่แค่ดินแดน แต่เพื่อศักดิ์ศรีของกำลังพลที่เสียเลือดเสียขา ไทยไม่ก้มหัวให้กับระเบิด และโลกต้องรับรู้ว่าเราถูกกระทำ ขอบคุณที่รับฟัง หากชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ครับ